เสร็จแล้วจ้ะ วางหมอนเลยนะ น้องใหม่ ว้ายตก นะคะมาทำงานบ้านช่วยแม่ เดี๋ยวพาไปทัวร์บ้าน มานี่แล้ว
จัดหมอนกันลูก
ตอนมันก่อน ตอนนี้นะคะเราก็จะพาไปดูต้นมะนาวนะ ก็ อาจจะคลิปยาวนิดนึง ทางมันยาว สองนิ้ว ใกล้ถึงตรงที่เราปลูกผักไว้แล้วนะคะโซนนั้นน่ะ เห็นไหม ปลูกเอาไว้เยอะอยู่นะ นี่คือโซนที่เราปลูกเอาไว้ทั้งหมดเลย ไปเดี๋ยวพาไปดูกัน นี่นะคะคือต้นมะนาวของเรามะนาวเรา ใหญ่ทั้งนั้นเลย นี่ ว้าย ลูกหลุดสวยเลย ยัดน้องเข้าไปในนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ มันก็มีแต่ลูกใหญ่ๆนะ ทางนั้นก็จะเป็นมะนาวอีกครั้งนะคะแต่ว่าอันนี้เพิ่งมาปลูกเนาะเดี๋ยวต้นเล็ก นี่คือถังน้ำที่เอาไว้รดน้ำนะคะ อันนี้คือต้นกล้วยเวลาเราห่อหมกห่ออะไรเราก็จะใช้ใบแบบนี้ อันนี้คือต้นอะไรไม่รู้ เราจะพาไปดูต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงเหิมมากเลยนะคะทุกคน ไหนวะ เดี๋ยวตรงหน้าบ้าน พาไปดู เด็ดเด็ดแรงมาก เฮ้ยหมา หมาใครวะเนี่ย หมาใคร ยิบุ ตรงนี้หมาชอบมานอนนะ ในดงเนี้ยหมาชอบมานอนไม่รู้มันเย็นหรือเปล่าแล้วหลังฝนตกมาก็จะมา นั่นตรงนั้นใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวจะรีบวิ่งนะคะ หน้าบ้านเรา ปลูกไว้หน้าบ้านเลยนี่ นี่นะก็จะต้นประมาณเท่านี้ อุ้ย แมว